บนเส้นทางสายเก่าจากหาดใหญ่สู่เมืองสงขลา เมื่อเลี้ยวออกจากห้าแยกเกาะยอไปเพียงไม่กี่กิโลเมตร จะพบทางขึ้นเขาระยะทางราว สองจุดห้า กิโลเมตร และบนยอดเขาสูงนั้น คือสำนักสงฆ์เวียงป่าโป หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่า สำนักสงฆ์ควนลุม ตั้งอยู่ที่ตำบลพะวง อำเภอเมืองสงขลา สถานที่แห่งนี้ โอบล้อมด้วยผืนป่า เขาเทียมดา เสียงลมพัดเบาๆสอดประสานกับเสียงนกก้องกังวาน บรรยากาศเงียบสงบ เหมาะแก่การเจริญสมาธิและปฏิบัติธรรม ที่นี่เป็นที่ประดิษฐานของหลวงปู่ขาว หรือที่ชาวบ้านเรียกว่า พ่อโปขาว องค์พระศักดิ์สิทธิ์ที่เล่าขานกันว่า ผุดขึ้นมาจากหิน จนกลายเป็นศูนย์รวมแห่งศรัทธาของผู้คนมากมาย โดยมีพระอาจารย์ปิติพงศ์เป็นผู้อุปถัมภ์และดูแลสำนักสงฆ์แห่งนี้ ทุกวันมีผู้คนเดินทางมาสักการะ ขอพรและทำบุญ หรือบางคนเพียงแค่มาพักใจเพื่อให้ได้สัมผัสกับความสงบของธรรมชาติ